กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คน พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีเนาะพี่น้องเนาะ สิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ออกเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องนะครับ ออกเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีมีไผเข่ามีไผหลุดเนาะครับเนาะสำหรับ7สำนัก7อาจารย์เดี๋ยวไปเบิ่งความกันพี่น้องนะครับท่านแรกพี่น้องนะครับ พ่อใจดีพี่น้องนะครับท่านแรกเนาะ นะครับไปเบิ่งกันเลย นะครับ พ่อใจดีพี่น้องนะครับ เห็นบ่เนาะพี่น้องนะครับเดี๋ยวขยายสักน้อยนึง นะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่าง5กับ8พี่น้องนะครับ5กับ8ฟันธงไปที่หาเม็ดเดียวเป็นยังไงพี่น้อง ใครแน่อยู่เนาะ ฟันธง นะครับ ฟันธง5จับคู่50 52 56 59 82 80 82 86 89พี่น้อง แต่มาเข่า50พี่น้องนะครับ มาเข่า50เด้อ นะครับ เพราะว่าเก้าไปอยู่ไทยพี่น้องเสียใจน้ำอยู่ นะครับบ่เป็นหยังพี่น้องนะครับบ่เป็นหยังพี่น้องสุดยอดพี่น้องนะครับยังได้กับทั้งช่องพ่อใจดีบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังอยู่แล้วนะครับ บ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังอยู่แล้วพี่น้องนะครับอ้าวผู้ใดอยากให้นางคานำชากาแฟพ่อใจดีพี่น้องนะครับ เดี๋ยวขอ หมายเลขบัญชีใดพี่น้องนะครับสำหรับผู้มีน้ำใจ นะครับเนาะค่าน้ำชากาแฟ ค่ามือค่าปากกาค่าเน็ตพี่น้องนะครับเนาะจังได้กับเขา50เต็มเต็มพี่น้องไม่ต้องกลับพี่น้องนะครับผมต่อมาพี่น้อง ต่อมา พี่น้องทั้งนางเอกทั้งช่องพี่น้อง นางเอกทั้งช่องเฮาเนาะมาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเจ๊อ้อย วิ่งบนล่าง0กับ5พี่น้อง02 06พี่น้องบ่แม่น05 08 09 52 53 56 58พี่น้องมาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องผู้ใดได้ลูดพี่น้องสุดยอดของเจอ้อยลูด5กับ0พี่น้องมาเบิดทั้งสองเลยพี่น้องครับผมเก่งพี่น้องนะครับ เก่งแท้พี่น้องเจอ้อยนะครับ วิ่งบนล่าง5กับ0ฟัน0เม็ดเดียวกับ0เม็ดเดียวอีหลีพี่น้องนะครับวิ่ง5กับฟัน5อีกพี่น้อง นะครับ สุดยอดพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องมาตามต่ออีกอาจารย์พี่น้อง ตามต่อกันเลยพี่น้องนะครับ ของปูทองพี่น้อง ปูทองก็ไม่ทำให้ผิดหวังพี่น้องนะครับสำหรับแนวทางปูทองเนาะนะครับ ปูทองก็ไม่ทำให้ผิดหวังพี่น้อง ลาวพัฒนาปูทองวิ่ง6กับ9พี่น้อง จับคู่60 62 65 68 92 90 95 96นะครับ ฟันไปที่95พี่น้อง มันออก5092เสียดายพี่น้องแต่มันสลับตำแหน่งกันบ่เป็นหยังพี่น้องแต่ก็มา92ตรงๆไม่ต้องกลับพี่น้อง สำหรับปูทอง ไม่ต้องกลับพี่น้อง สุดยอดบ่นะครับแนวทางพ่อใจดีบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังเด้อนะครับจังไดพี่น้องก็คือสิบ่มีดอกคำว่าไม่มีน้ำใจ สำหรับ สมาชิก FC เนาะถูกทุกสำนักพี่น้องเข้าทุกสำนักพี่น้องนะครับ ตามต่อพี่น้อง ตามต่อปู่มงคล นะครับ ปู่มงคลวิ่งหยังมาที่พี่น้องนะครับ ปู่มงคลวิ่ง2กับ9 2กับ9ก็ยังมาด้วยกันอีกพี่น้อง บุ้ยสุดยอดพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาปู่มงคลวิ่งบนล่าง2กับ9พี่น้องเป็นจังได2กับ9นะครับมาทั้ง2มาทั้ง9พี่น้องนะครับ มาทั้ง2มาทั้ง9จับคู่พี่น้อง20 26 28 29 2 90 92 96 98มาเข้าที่92พี่น้อง นะครับมาเข้าที่92นะครับแตกทั้งบนแตกทั้งล่างแตกมหาแตกแตกแบบ บ่มีบอลสิแตกพี่น้อง ไม่มีที่จะแตกแล้ว มันแตกเกินพี่น้องมันแตกเกิน นะครับ ทางช่องพ่อใจดีแตกเกินพี่น้องนะครับ อาจารย์ไหนก็แตก พี่น้องนะครับต่อมาพี่น้อง ต่อมามาดูปู่สอน พี่น้อง ปู่อุดรพี่น้องปู่อุดรแม่นสิจับคู่บ่เข่าพี่น้องเพิ่นก็ยังฟันสองให้ที่เด็ดพี่น้อง ยังฟันสองให้ทีเด็ด เนาะพี่น้องเนาะก็ยังเป็นสองทีเด็ดอยู่เหมือนเก่าจับคู่20 25 26 28ไปไม่ถึง29บ่เป็นหยังพี่น้องแต่เพิ่นยังมี2ให้วิ่งอยู่62 65 68 69พี่น้อง อันนี้แนวทางของปูหลุดพี่น้องบ่เป็นหยังตามต่อกันให้กำลังใจ พี่น้องนะครับต่อไปพี่น้อง ต่อมา ปู่สอนเป็นยังไงพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาปู่สอนฟันธงไปที่ศูนย์ พี่น้อง ฟันธงไปที่ศูนย์จับคู่02 05 06 08 80 82 85 86ตัวฟันบ่เข้า มาเข้า พี่น้อง มาเข้า05นะครับมาเข้า05พี่น้อง แนวทางเพิ่นสุดยอดพี่น้องนะครับ สุดยอดอีหลียอมรับพี่น้องให้กำลังใจกันต่อไปพี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางของปู่สอน เอามาฝากพี่ตอนน้องจังไดพี่น้องก็อย่าลืมน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะถูกกันทุกคน พี่น้องครับ มาเบิง มาพิจารณากันพี่น้อง มาดูมาชมมาพิจารณากันเด้อ นะครับ ปู41พี่น้องวิ่งบนล่าง2กับ5มาทั้ง2ทั้ง5พี่น้อง มาทั้ง2ทั้ง5พี่น้องอันนี้เข้าบนล่างเลยสำหรับปู41เด้อ จับคู่20 25 28 29อันนี้เข้าที่29พี่น้องนะครับปู41พี่น้องนะครับ จับคู่50 52 58 59เข้าไปที่50พี่น้อง นะครับ เข้าไปที่50พี่น้องครับ เป็นยังไงพี่น้องชัดเจนอยู่เนาะแนวทางแต่ละสำนักแต่ละอย่างแตกเบิดพี่น้องนะครับมาเบิ่งชุดฟัน 4ตัวเข้า4ตัวพี่น้องเอ้ยบาทละ 10,000 พี่น้องบาทละ 10,000 ฟัน4ตัวเดี๋ยวพ่อใจดีให้เบิ่งชัดเจนดีกว่านี้พี่น้อง ถ้าใครนะพี่น้อง ถ้าใครจับเนาะ50 92 50 92 50 92พี่น้องนะครับ4ตัวแตก4ตัวแตกพี่น้องนะครับ สุดยอดบ่พี่น้องนะครับ พี่น้องสิ ใจเจียใจดำอยู่บ่พี่น้องสิบ่มีน้ำใจแน่บ่พี่น้องเอ้ยเข้าเบิดทุกสำนักพี่น้องไม่มีว่าสำนักไหนไม่เข้านะครับพี่น้อง สุดยอดพ่อใจดีมีความสุขบอกแล้วได้คนละ100,000กลับบ้านแน่นอน ปูเพิ่นว่านะครับสุดยอดพี่น้องบอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับ สุดยอดที่สิ บรรยายบ่ได้อะพี่น้องนะครับ จักสิว่าคำใด เนาะพี่น้องเนาะจังได้กะสร้าง FC พอใจดีไม่มีใครใจดำแน่นอนนะครับจังใดก็มี น้ำจิตน้ำใจให้ค่ากาแฟแน่นอนแหละพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้นะครับพอใจดีฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละวันจันทร์สู้กันใหม่พี่น้อง ตั้งใจพี่น้องตั้งใจสู้กับวันจันทร์อีกครั้งหนึ่งพี่น้องเอาเงินกลับบ้าน ไปหาพี่หาน้องคือปูคนบอกพี่น้องนะครับ จังใดพอใจดีกับกราบสวัสดี พี่น้องหลายๆที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามอยากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆพี่น้องนะครับเอาสำหรับคลิปนี้พอใจดีก็มีความสุขเลยพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ